สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับของพี่เด่นชัยของเราทุกท่านทุกคนนะครับ ครับผม วันนี้ก็ได้พาเด่นชัยนะครับ มาพบปะเพื่อนๆ นะครับผม วันนี้มา นอนที่บ้านบุญส่งหนึ่งคืนนะครับผม มาหาเพื่อนครับ และก็นี่ครับ เรามาได้เจอกับ แม่อุ้มบุญนะครับ นางงามนะครับ แห่ง หมู่บ้านช้างนะครับผม นี่นะครับ ดูครับ โอ้ อ้วนมากนะครับผม สมบูรณ์มากเลยครับ อุ้มบุญ สาวอุ้มบุญนะครับ มาเจอกับอุ้มบุญ อุ้มบุญเป็นพี่เป็นน้อง พ่ออุด แปด โอ้ เป็นน้อง เป็นน้อง น้องสาวครับ โอ้ น้องสาวอุ้มบุญนะครับผม กับพี่เด่นของเรานะครับผม ดูนะครับ คนงาม <laughs> คนงามมาเจอหนุ่มหล่อครับผม เอา ยังไม่คุ้นชินกันนะครับผม ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับผม <laughs> ดูสาวก็ถูต้นไม้ใหญ่นะครับผม ไม่สนใจหนุ่มเลยครับผม ถูต้นไม้อย่างเดียวครับ
ย่านแล้ว
หนุ่มก็เป็นระแวงระแวงนะครับ เป็นตกใจอยู่นะครับผม ยังไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้สาวเท่าไหร่นะครับ สาวเรียกร้องความสนใจจากหนุ่มหล่อแล้ว นี่หันก้นให้แล้วครับผม หันก้นให้แล้ว สูสีครับผม แต่รู้สึกว่าสาวนี่จะอวบนะครับ อวบอันเป็นอย่างมากเลยนะครับ สาวอุ้มบุญ อ้วนตุ๊บเลยนะครับผม หนุ่มของเราก็เริ่มจะเกี้ยวพาราสี ทำความรู้จักแล้ว ทักทายแล้วนะครับผม หนุ่มของเรา พี่บุญสง พี่บุญส่งไม่อิจฉาเลยพี่บุญส่ง โอ้ย อยู่ใกล้ๆ นี่พี่บุญส่งนี่อยากจะไปหา สาวๆ เหมือนกัน วันนี้มาแต่เช้าเลยครับผม สาว มาหาพี่เด่นแต่เช้าเลยครับผม หนุ่มก็ยังเป็นเขินๆ อยู่นะครับ ผู้สาวนี่บ่สนใจผู้บ่าวเลย ถูต้นไม้อย่างเดียวเลยบัดนี้ <laughs> สาวกำลังขัดเนื้อขัดตัวอยู่ครับผมช่วงนี้ หนุ่มของเราก็กินอย่างเดียวครับ มา มา มาหาผู้บ่าวเด้อ เออ เออ อู้ ให้ผู้บ่าวได้ทักทายนะ เออ ดูแก้มนะครับผม โอ้ แก้มตุ้ยเลยครับ เริ่มจะสนใจแล้วครับผม นี่ หอมแก้มแล้ว อ้าว ทักทายแล้วครับ นี่ อ้อนแล้วครับ สาวอุ้มอ้อนแล้ว เออ มีเสียงด้วย เออ หนุ่มหล่อสาวสวยครับผม
มา มา มา
โอ้ กองเชียร์นี่ก็มาเยี่ยมกันตัวนี้ กองเชียร์ โอ้ กองเชียร์อุ้มบุญ สาวอุ้ม
องครักษ์
องครักษ์ องครักษ์สาวอุ้ม วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยสาวอุ้ม มาหาผู้บ่าวแต่เช้าเลยวันนี้ คิดฮอดผู้บ่าวแต่คืนแม่นบ่ ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวสิมาแต่คืนเนี่ย โอ้ย นอนบ่หลับว่าซั่น ฟ้าวมาแต่เช้าเลยว่าซั่น เอ้ย ขัดตัวอย่างเดียวเลยครับผม ขัดเนื้อขัดตัวอย่างเดียวเลย ผู้บ่าวเฮาก็ยืนกินอย่างเดียวแหละครับผม คือหันหลังให้กันเนาะบัดนี้เนาะ ผู้สาวผู้บ่าวเนาะบัดนี้ เออ
8 ปี
จ้า 8 ปี ผู้บ่าว 8 ปี ผู้สาวกี่ปี ผู้สาว ผู้สาว 6 ปี โอ้ เป็นน้องปี 2 ปีเนาะ อ้าว บ่เป็นหยัง <laughs> จีบกันหน่อยแล้ว จีบกันหน่อย โอ้ย สมมานานๆ มาหากันทีหนึ่ง เออ โอ้ย เนาะ เอา คุยกันหน่อย คุยกันหน่อย เร็ว หาผู้บ่าวหน่อย เร็ว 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 ไปใส่อีก สาวอุ้มนี่เนาะ อยากไปหาผู้บ่าวส่งบ่นั่น นี่สนใจผู้บ่าวส่งหลายกว่าบ่ โอ้ย บ่แม่นสนใจผู้บ่าวส่งหลายกว่าบ่เนาะ บัดนี้เนาะ <laughs> ขวดเตย ขวดเตยยา ไปแล้วครับ ไปหาผู้บ่าวส่งแล้ว บัดเดี๋ยวนี้ สวยเลือกได้ว่าซั่น สาวอุบลบอก สาวอุ้มบอกโอ้ยต้องไปหาพี่ส่งบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ส่งจะน้อยใจ นะครับเดี๋ยวพี่ส่งจะอิจฉา บอกว่าไม่สนใจพี่ส่งเลยสนใจแต่เด่นชัยธนอนอ้าวนะครับผมนี่สวยเลือกได้นะครับผม <laughs> รู้สึกว่าจะชอบบุญส่งแล้วทีนี้นะครับ ดูท่าจะติดใจบุญส่ง ว่ามันบุญส่งรอกว่าบ่คือจะได้เลย
โอ้ออกมาเขาไปทางนั้นเดียวได้นั่น
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะอยู่กับผู้บ่าวบุญส่ง กับผู้บ่าวเด่นจะอยู่กับใครได้นานกว่านะครับ ถ้าอยู่กับใครนานกว่าแสดงว่าชอบนะครับชอบคนนั้นแน่ๆนะ
เบาโล
ถ้าจะชอบบุญส่งแล้วดูท่าทางนะ คงจะเปลี่ยนใจแล้วครับผมนี่ โอ้ยผู้บ่าวเด่นของเขา
จะพอพันเลย
ว่าเวนะครับบัดนี้ <laughs> ตายเลยครับว่าเวเลยบัดนี้
หน่อย
<laughs> เดียวดายเลยครับผม <laughs> ฮะ ได้ญาติผู้สาวกันกับบัดนี้ละบัดนี้ว่า เบิ่งครับผมมายอมไปเลยครับ นั่นนั่น ถอยมาหาผู้บ่าวส่งอีกแล้ว <coughs> ว่าแม่นสิว่า อันสนใจคนนี้เป็นพิเศษกว่าบ่ดิ ท่าทางนี่ โอ้
โอ้ยหมากับพงหมา
<laughs> กองเชียร์กันหลายหลาย <laughs> องครักษ์สาวอุ่มอ้าวเดี๋ยวมาหาพี่เด่นบ้าง
มามามา
เดี๋ยวกลัวเด่นจะน้อยใจ นะครับ
มามา
เดี๋ยวจะหาว่า ชอบแต่บุญส่งเนาะ
ผู้ใดเป๊ะหลายสิได้ผู้นั้นเด้อ
มาปลอบใจปลอบใจโอ้ยปลอบใจผู้บ่าวเด่นก่อนว่าซั่น
ผู้ใดเป๊ะหลายสิได้ผู้นั้นเด้อ ผู้เบานั่น
<laughs> สวยเลือกได้โอ้ยสวยเลือกได้คือเขาว่าอีหลีตัวนี้
ไปใส่ ไปใส่
สาวอุ้มบอกว่าเอ้ามักทั้งสองนั่นล่ะ
เฮ้ย
มักทั้งสองนั่นล่ะซั่นมักทั้งสองนั่นล่ะบ่เลือกไปเลือกคนหนึ่งดอกว่าซั่น
นี่ไปเอาพ่อ
<laughs>
ขาหาออกทันทีเลยฮะ
โอ้บุญส่งมา
ขาหาออก
เจอสาวนี่ขาห้านี่ออกโชว์เลยครับผม
หาออกแล้ว
โอ้ยจะกี่อย่างเนาะอันนี้ก็ได้ แลนหุ่นอยู่
น้อยถอยมา พี่อ่ะผู้บ่าวทั้งพี่
สาวอุ้มบอกเดี๋ยวฉันขอกินก่อนว่าซั่นฉันหิว <laughs> เดี๋ยวผู้บ่าวเอาไว้ทีหลังว่าซั่น <laughs> กินอิ่มก่อนจังสิไปหาใหม่เลย
เอาผู้บ่าวในว่ามีอ้อยโอ้ย ผู้บ่าวอ้อยผู้สาว
<laughs> เอา เข้าบ้านผู้บ่าวแล้วบัดนี้เอา <laughs>
ถอย
สาวสวยนี่ สาวสวยแค่นั้นก็อยู่กับผู้บ่าวหลายๆ กับอื่นผู้บ่าว บ่ใครจะว่าพี่ ไปไปไป ไปหาผู้บ่าวไป เลือกเอาโลด จีบไผเลือกเอาเลย เจ้าก็สวยเลือกได้อยู่แล้ว
มาพี่ตัง ตัง
โอ้ย องครักษ์แม่ แตกสวดๆ เลยบัดนี้
อย่าเว้ายาก อย่าเว้ายาก
ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ช่วงเช้านะครับผม ก็ <coughs> พาเด่นชัยมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม มาพบปะเพื่อนๆ นะครับ วันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์นะครับ สาวอุ้มบุญนะครับ ก็ได้ออกมาหา <coughs> ผู้บ่าวเด่นชัยของเรานะครับ บรรยากาศเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับแม่ๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องพลายเด่นชัยของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ